นี่สวยงาม
พบกับผมเกษตรสามารถในรายการตามติดชีวิตเกษตร
วันนี้เรามาดู ติดตามเรื่องของพืชฤดูแล้งครับเป็น ข้าวโพดหลังนาฮะ เป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นได้ปลูกพืช ใช้น้ำน้อยวันนี้เป็นการเก็บเกี่ยวที่บ้านหนองกุงน้อย นะครับ ตำบลหนองกุงอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี นะฮะเป็นการใช้รถเกี่ยวข้าวโพดนะฮะ แปลงของพี่ ศรีใสพรหมวงศ์นะครับที่บ้านหนองกุงน้อยนะครับ ตำบลหนองกุงอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี เราจะมาดูกันว่าพื้นที่สามไร่นะครับจะได้ผลผลิตเท่าไหร่คุ้มค่าต่อการลงทุนหรือไม่นะครับ ก็จะดูว่านะครับปีต่อไปนั้นเราจะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่จะปลูกพืชหลังนาเป็นพืชใช้น้ำน้อยนะครับแทนการปลูกข้าวนาปัง อ่าวันนี้ก็จะเป็นการทดสอบ ผลผลิตด้วย ดูความคุ้มค่าของ การลงทุนนะครับ ก็จะเป็นการใช้รถ ใช้เครื่องจักรกลในการเก็บเกี่ยวนะครับ ซึ่งปกติข้าวโพด ก็จะใช้คนเก็บเกี่ยวตอนนี้เราใช้เครื่องจักรเครื่องมือในการ เก็บเกี่ยวนะครับเรามาดูว่าพื้นที่ สามไร่ตรงนี้นะครับจะให้ผลผลิตเท่าไหร่เป็นเกษตรกรมือใหม่ปลูกครั้งแรก ครับผมขณะนี้ทีมงานก็กำลังตรวจดูความเรียบร้อยนะครับว่ารถ ที่เก็บเกี่ยวไปนะครับก็ยังเหลือผลผลิตตรงไหนที่ตกค้างอยู่บ้างหรือเปล่านะครับ นะครับเจ้าของแปลงเองนะครับก็ต้องตามเก็บ ข้าวโพดต้นไหนที่ล้มรถก็จะไม่สามารถเกี่ยวได้นะฮะ
นี่สวยงาม
ครับสำหรับแปลงนี้เกษตรกรเองก็ได้ยอมรับว่าได้ให้น้ำบ้างไม่ได้ให้บ้างนะครับ การให้น้ำไม่สม่ำเสมอ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ความชื้นนะครับเมื่อนำผลผลิตไปขายอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาที่ลานรับซื้อก็คืออยู่ที่ เจ็ดบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ เมื่อนำมาคำนวณก็จะได้อยู่ที่ไร่ละ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทต่อไร่ ต้นทุนอยู่ที่ สามพันห้าสิบ บาทต่อไร่นะครับ คิดเป็น กำไรก็อยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ต่อไร่ ก็ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ แต่เกษตรกรเองก็ได้ประสบการณ์ ถ้าหากดูแลให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ ก็จะสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้เพิ่มขึ้นอีก เป็นเท่าตัว พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ